สวัสดีค่ะแหมช่วงนี้นะก็เป็นช่วงเทศกาลนะคนไปนู่นมานี่แล้วก็หลายๆคนเนี่ยถือฤกษ์เริ่มต้นใหม่กันช่วงนี้เลยค่ะอาจารย์ช่วงปลายปีช่วงต้นปีแบบนี้นะหลายคนก็อยากจะดูดวงอ่ะอยากจะทำอะไรให้มันพัฒนาในชีวิต
ครับ
เราเลยมี case study ค่ะจากทีมงานนะ
อ๋อ ครับ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะเป็นทีมงานอีกแผนกหนึ่งนะของทางช่อง
ครับ อือฮึ
ที วี ไฟว์ เอช ดี ของเรานะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะมาเป็น case study ให้คุณผู้ชมและให้ปอให้จันแต้นะคะสอนพวกเราว่าเดี๋ยวเปิดมือมาปุ๊บพอเราไปเจอของจริงปุ๊บเราอยากดูคนที่เข้ามาสมัครงานในออฟฟิศเราเข้ามาร่วมทีมงานเป็นเพื่อนร่วมงานกับเราหรือบางคนกำลังจะมีความรักนะคะหรือบางคนเนี่ยอยากรู้จักคนที่จะร่วมหุ้นด้วยเอาเป็นว่าเราจะดูลายมือของคนนี้เราจะดูอะไรเป็นลำดับแรกแล้วอะไรที่มันโดดเด่นในลายมือที่สามารถบ่งบอกถึงลักษณะคนนี้ได้ว่าคบได้นะเป็นเพื่อนที่ดีกับเราได้คืออะไรบ้างนะคะเรียนเชิญเลยค่ะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
ครับ
ฮะชื่อสารณะครับผม
ชื่อเล่นพี่
โอฮะ
พี่โอพี่โออย่าเพิ่งบอกว่ามาจากอ่าแผนกอะไรโอเคไหมเดี๋ยวลองดูลองลองเริ่มต้นกันเลยค่ะแบมือเลยค่ะ
ครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่ะ แค่ดูหลังมือนะครับ ก็สามารถบ่งบอกได้เลยว่าคนนี้นะครับ เจ้าของมือเนี่ยเป็นคนขยัน
อืม
อ่า เป็นคนขยัน นอนดึก ตื่นเช้า อ่า แล้วก็งานทุกอย่างทำได้หมด เขาเรียกว่าท่านในภาษาลายมือเขาเรียกว่าหนังช้าง
ค่ะ หนังช้าง
หนังช้างนี่อึดถึกทน
ค่ะ
<laughs> อึดถึกทน
อื
<laughs> เออโอเค
ม
อ่ะ เสร็จรูปทรงมือ อ่า รูปทรงมือเนี่ย เห็นสังเกตดูไหมครับคุณปอ
ข้อแตก
อ่า ข้อแตกก็วิถีชีวิตจะเหนื่อยหน่อย
เหนื่อยหน่อย
อ่า วิถีชีวิตเนี่ยต้องเหนื่อยถึงจะได้
อืม
นะครับ แล้วเป็นคนอ่า
ทำด้วยตัวเอง
แล้วเป็นคนที่เขาเรียกว่ามือขุนศึก
อืม
กล้าเสี่ยงกล้าลุยผิดถูกไม่รู้ขอให้ได้ทำก่อน
ค่ะอืม
พวกนี้ถ้าไม่ทำไม่แล้วใจ
ใช่ไหมคะพี่โอ
อ่าครับผม
และที่ว่านอนดึกตื่นเช้าคือขยันแบบลุยงานเป็นไงคะ
<laughs>
<laughs> หืม
แบบ
<laughs>
เป็นคนลุยงานนอนดึกตื่นเช้า
ครับก็มาส่วนใหญ่จะมามีเข้าเวรอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ครับ
ก็คืออยู่ล่วงเวลาไปน่ะถูกไหมคะ
ครับผมล่วงเวลางานล่วงเวลาครับ
โอ้โห
อ่า แล้วลักษณะก็คือออกจะอินดี้หน่อย
อืม
artist หน่อยนั่นก็คืออ่า
เป็นตัวของตัวเอง
เป็นตัวของตัวเอง เป็นคนที่อารมณ์นำ คือทำอะไรขึ้นอยู่กับอารมณ์
อืม ถ้าช่วงนั้นฮึดก็คือจะมีความฮึดทำแบบโหทำแบบ
ใช่ใช่ไม่ ครับไม่ชอบคนจุกจิก
วัวตายควายล้มเลย ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ชอบคนจุกจิก
ครับ ถูกครับ <chuckles>
<laughs> ถ้าอยากทำทำเอง
อย่าไม่ต้องบอกคือทำได้ทำเองทำให้
ใช่ ถ้าไม่อยากทำบังคับไงก็ไม่ทำ
ใช่ไหมคะ
ก็ถูกครับ <chuckles>
โอเคอ่ามานี่
<laughs> โอเค โอ้มือนี้นะครับถือว่าสีมือสวยนะครับโชคมักจะเข้ามาตลอดเนาะโชคเข้ามาตเข้ามาตลอดแล้วก็วิถีชีวิตนะครับวิถีชีวิตอาจช่วงช่วงเริ่มต้นนะครับอาจจะช่วงวัยเด็กอาจจะลำบากหน่อยอ่าสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงหรือไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อแม่พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงมีญาติผู้หญิงเลี้ยงแทน
อืม ใช่ไหมเนี่ย
ครับผมใช่ครับ
อยู่กับอยู่กับใครคะพี่โอ
ใช่ใช่ไหมครับ
อยู่กับคุณตาคุณยายครับ
อ๋อคุณยาย
อ่า
ครับ
คุณตาอืม
นะฮะก็คือแผนที่ในมือเขาบอกอย่างนี้แต่เป็นคนที่โอเคสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม
พวกนี้เป็นเองหายเองวิถีชีวิตเนี่ยจะไม่ลำบากอืมไม่ลำบาก
อืม
แล้วบ่งบอกได้ว่าเนี่ยก็มีหลักทรัพย์อยู่
อืม
อ่าหลักทรัพย์หลักทรัพย์คือได้จากครอบครัวก็คือมรดกด้วย
ใช่ไหมใช่ไหมพี่โอ
นะครับ
ครับผมใช่ครับ
โอ้
อ่าแล้วก็การเงินค่อนข้างดีนะ
ก็คือไม่ขัดสน
ดีเลยครับ <laughs>
โอ้แดงมากเลยนะคะสีที่มือก็คือบ่งบอก
เออ อ่าครับแล้วก็มือนี้นะครับเกี่ยวกับเนี่ยแยกตัวออกจากทางบ้านมามาสร้างฐานะด้วยตนเองนะครับแล้วก็สามารถทำเอ่อเกี่ยวกับถูกต้องแล้วฮะเกี่ยวกับเกี่ยวกับแสงสี
อืมอืม
อ่า
เกี่ยวกับมีเดียต่าง
อ่า ใช่ใช่จะดีมากเลยครับมือนี้นะครับแล้วก็เป็นคนที่การงานมั่นคง
ๆ อืม
ถ้าพูดถึงไม่ค่อยเปลี่ยนงาน
อยู่ที่ทางช่องห้ามากี่ปีแล้วคะ
อยู่มา สิบแปด ปีแล้วครับ <chuckles>
โอ้สิบแปดปีหิวนาน
<laughs> เนี่ยก็แสดงว่าแสดงว่าทางเข้าบ้านเนี่ยเข้าเข้าซอยลึกนั่นเนี่ย
ครับใช่
กว่าจะถึงบ้านเข้าซอยลึก
เหรอ ลึกลึกขนาดไหนคะ
ประมาณ สอง กิโลครับ
โอ้
อ่าครับ
เกินลึกอีกลึกมากนะคะ
อ่าหน้าบ้านอาจจะมีต้นไม้ใหญ่เสาไฟฟ้าอยู่หน้าบ้าน
อ๋อ ครับ <chuckles>
อ่าครับแล้วก็เอ่ออยู่บ้านนี้อยู่ใกล้หัวมุมทางสามแพร่งหรือเปล่าครับหรือทางแยก
อ๋อ อยู่วงเวียนครับ
อ่าโอเค
อ่าโอเค
วงเวียน
ก็ถือว่ามันมีแยกต่างๆ
ใช่ใช่ใช่
อืม
อืม
โหอาจารย์ลายมือนี่บอกได้กระทั่งว่า location บ้านเลยนะ
บอกได้หมดครับ ใช่ใช่ครับ
นี่เป็น Google Map เลยนะเนี่ย
ใช่
พี่โอกลัวแล้วเนี่ย
เนี่ยมือเนี้ยนะฮะ
ห้องห้องห้องในบ้านเป็นไงคะอาจารย์
ห้องในบ้านเหรอคือถ้าจะให้ดีเนี่ย บ้านให้ให้สว่างมากหน่อยนะครับแล้วก็โชคจะเข้าเยอะ
ครับ
ชอบปิดไฟไหมเนี่ยที่บ้านนะคะ
บ้านเขาสว่าง
อ๋อก็
มืดมืดไหม
ก็ถ้าอยู่ปกติก็เปิดไฟ แต่ถ้านอนปิดไฟมืดเลยครับ
ปิดหมดเลยตึบเลยแสดงว่าตอนนอนอาจจะเปิดไฟที่ห้องน้ำหน่อย
อ่า ครับ
ผมไม่ได้เปิดเลย <chuckles>
โอ้ห้องบันไดห้องน้ำอะไรอย่างงี้
เนี่ย คือพยายามบ้านให้ให้สว่างสว่างนะครับโชคการเงินจะเข้ามาตลอด
ครับ
อื
อ่าโชคการเงินจะเข้ามาตลอดแต่ตอนนี้รู้สึกว่าตามมุมบ้านอ่ะจะรกไปหน่อย
ม
ครับ ใช่ครับ <chuckles>
ชอบวางของ เหมือนกับวางของวางหนังสือวางอะไรในบ้าน
อ่ะใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกลับไปนะครับไปไปแก้ไขอย่าให้ตามมุมตามมุมบ้านหรือห้องใต้บันไดรก
ครับ
เพราะไม่งั้นโอกาสดีๆไม่เข้า
ครับ
อ่า
อาจารย์ดูลักษณะนิ้วโป้งนี่ก็จะมีอ่าเป็นยังไงคะพิเศษนิดนึงเหมือนกัน
อ่าคือ อ่าจะมีดวงตาตาทิพย์อะครับนิ้วโป้งนะครับมีดวงตาทิพย์นั่นบ่งบอกถึงเป็นคนก็มีเซนส์
อืม อืม
อ่ามีเซนส์เรียกง่ายๆว่าแวบแม่นด้วย
เหมือนลางสังหรณ์เหมือนอะไรเงี้ยใช่ไหมเ
เป็นงั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ป็นยังไงบ้างคะ
มีแว็บมาตลอดเลยครับ
แวบแวบ
ใช่แวบ
<chuckles>
แวบที่ว่านี่แวบยังไงคะ
แวบ
แบบรู้สึกเหมือนตะหงิด ๆ อะไรเงี้ยครับ
อืมเออมันจะอ่าประมาณว่าเออมันมันเป็นงี้เปล่าเออจริงด้วยนะอะไรเงี้ย
แล้วก็อยากจะให้อันนี้อันนี้ให้เขาปรับฮวงจุ้ยนะครับ
ค่ะ อ่าถ้าเราจะปรับ
อ่าก็คือตอนนี้อาจจะให้ไปเช็คดูนะครับห้องนอนห้องนอนเนี่ยอาจจะอับอับหน่อย
ใช่ครับ
อ่าอับรก
ครับ
อ่า
ผมไม่ได้นอนคนเดียว น้องนอนด้วยครับ <chuckles>
อ๋อ ต้องปรับครับถ้าไม่ปรับเนี่ยการงงการเงินจะสะดุด
สุขภาพด้วยอืม
ด้วยครับแล้วก็รู้สึกจะมีระบบน้ำในบ้านมีรั่วหยดซึม
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อ
ใช่ครับ
อ่ารั่วหยดซึมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยอยากจะให้ตอนนี้ลองไปปรับดูนะครับปรับที่ห้องนอนนะครับรวมถึงหลังบ้านด้วย
ืม
ครับ
เออเพราะว่าออกจะตอนนี้ค่อนข้างที่จะรกๆหน่อย
ครับ
เออถ้าปรับแล้วเนี่ยการเงินจะดีขึ้นครับความสุขในครอบครัวจะมีนะครับ
อืมโอเคขอบคุณอาจารย์แต้มากค่ะขอบคุณพี่โอมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โหเป็นไงอันนี้คือ
แม่นมากครับ <chuckles> ตรงเลยครับ
ทุกเรื่องเลยแม้แต่ว่าบ้านลึกเข้าไปลึก
ใช่ครับ
เป็นไงคะพี่โอ
รู้สึกแม่นมากครับ ตรงเลยครับ
ค่ะ ข้างหลังบ้านก็คือรกมีน้ำรั่วซึมห้องนอนอับอยู่
ใช่ครับ
ตรงมุมบ้านต่างๆก็มีของวาง
ใช่ครับ วาง วางไว้ วางเยอะเลยครับ <chuckles>
ต้องปรับครับ
โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลยนะคะฉะนั้นแสดงว่าทำหนึ่งคือสิ่งที่เรารู้ได้นะคะท่านผู้ชมก็คือหนึ่งทำงานมาถูกทางนะ
ครับผม
ถูกทางครับ
แล้วก็คงจะอยู่ไปจนเกษียณเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เปลี่ยนละ
ก็
สบายสบายอยู่ที่นี่
ครับผม เพราะไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันครับ
ใช่ <laughs> ฉะนั้นฉะนั้นพอเราไม่ใช่แค่เรื่องทำนายชะตาชีวิตเนาะเป็นเรื่องราวของการปรับไลฟ์
<chuckles>
ก็ฮะถูก
สไตล์ด้วยนะคะถ้าไปปรับตามนี้แน่นอนหนึ่งถ้าไม่มีของรกก็ไม่มีฝุ่นนะในทางวิทยาศาสตร์
ถูกต้องครับใช่
อ๋อ ใช่
แล้วก็บ้านโล่งไม่เดินเตะนู่นเตะนี่แล้วก็หาของเจอนี่ก็หาของไม่เจออยู่
ใช่
ครับ
ใช่ น้ำรั่วน้ำซึมอะไรก็ทำให้มีปัญหาหยดลงมาพื้นชั้นสองมาชั้นหนึ่งอะไรอย่างนี้
ใช่
ครับผม
ถูกไหมคะโอ้สุดยอดเลย
ครับ
ถ้าข้างหลังบ้านไม่รกก็อาจจะ
ดีครับ
ดีโล่งลมพัดผ่านมาสัตว์อ่าเลื้อยคลานอะไรก็ไม่มี
ผ่านส ใช่ ครับ
ในทางวิทยาศาสตร์ก็บ่งบอก
แล้ว
คู่ควบกันไป
แล้วจะเก็บเงินด้วย
เก็บเงินได้ด้วย
อา เก็บเงินได้ด้วย เพราะตอนนี้เหมือนกับน้ำค่อย
โอ้โห
ๆ หยดไป น้ำก็คือใน ในความหมายของเราก็คือเงิน
อืม
มันจะ
อืม
มันจะออกไปเรื่อย
รายจ่ายออกไปเรื่อยๆ
ๆ
รั่วไหล
เหมือน
โดยที่ไม่รู้ตัว
ออกไปใช่ไหมอ๋อ
โดยที่ไม่รู้ตัว
น้ำซึมบ่อทรายไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ ๆ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ พี่โอที่มาเป็น case study นะคะ อาจารย์คะมันมหัศจรรย์มากเลยนะคะ
ครับ
ที่บ่งบอกได้ถึงแม้ว่ากระทั่งว่าบ้านเนี่ยกว่าจะเข้าไปถึงเนี่ยลึกมาก
ครับ
เหมือนกับที่อาจารย์ดูตอนที่เราจะเรียนกันครั้งแรก อาจารย์บอกว่าบ้านต้องอยู่ซอยตันแล้วถึงจะดี
ซอยตัน <laughs>
ซึ่งบ้านปัจจุบันของบอก็อยู่ซอยตันมันก็คือ
ครับ
อ่า
ถูก
รู้สึกว่าพอย้อนกลับไปเออ มันทำให้เราดวงเฮงตั้งแต่ย้ายบ้านมาตรงนี้
ครับ
โอ้โห
เพราะว่าแต่ในแต่ละคนน่ะ มือไม่ มือไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอยู่
อืม
อยู่ตามแผนที่ในมือเนี่ยครับก็เรียกว่าตรงดวง
อืม อืมโอเค
อืมตรงดวงครับ
ฉะนั้นนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ที่รับชมรายการใน อี พี นี้นะคะ ก็จะได้เรื่องราวนะ คือหลายคนเนี่ยไม่ต้องดูนิ้วมือ ไม่ต้องดูมือหรอกนะคะ แต่ว่าฟังเนี่ย วันนี้ก็จะได้รู้ว่า เออ ปรับบ้านดูซิ กลับไปดูบ้านตรงไหนมันรกตรงไหนมันรั่ว ตรงไหนมันยังไม่สะอาด ยังไม่เข้าที่เข้าทาง ก็ไปปรับใหม่แหละ
ครับ
นะคะทำให้มันดีนะคะ
ครับ
อะไรต่างๆนะ หรือลองเช็คตัวเองว่าบ้าน location ที่เรากำลังอยู่ตอนนี้หรืองานที่เราทำเนี่ย มันให้คุณเราแค่ไหน ถ้ามันใช่ แต่เพราะว่าหลายคนจะมีความรู้สึกอยู่แล้วล่ะ ว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่ เพียงแต่บางคนข้าม sense ไป
อือฮึ
อ่า ความรู้สึกมันมีอยู่รวมถึงเหตุผล
ใช่
บางคนทนอยู่ ไม่ได้อยู่ทนนะ
ครับ ถูกต้องครับ
อืม
เพราะว่าในมือเนี่ยจริง ๆ มันก็แทนตำแหน่งบ้านได้หมดเลย
อืม
ทุก ทุก ทุกตารางนิ้วของฝ่ามือ ก็คือแทนตำแหน่งของบ้านทั้งหลัง <chuckles> ทั้งหลัง
อืม
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับ Case Study ใน อี พี นี้นะคะ แล้ว อี พี สุดท้ายนะคะ เราจะมาปิดท้ายด้วยเกร็ดเรื่องราวนะ การดูแลรักษามืออย่างไรอาจารย์แต้มีข้อแนะนำยังไง สัปดาห์หน้าพบกันในรายการมหัศจรรย์พันมูค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอปอเหล่าบรรดาคณะอาจารย์นะคะ แล้วก็พี่ๆทีมงานให้มีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์สายมูดีๆ ให้ทุกท่านรับชมกันทุกสัปดาห์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ